APEX Medical Center ผู้เชี่ยวชาญด้านการยกกระชับปรับรูปหน้าอันดับหนึ่งของประเทศไทย ยาวนานกว่า 28 ปี เปิดตัวนวัตกรรมยกกระชับใหม่ล่าสุดที่แรกในประเทศไทย กับนวัตกรรมยกกระชับปรับสมดุลไขมันบนใบหน้า ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่เคยมี ด้วยการ lifting รูปแบบ 4 Up งานนี้มิสเตอร์ฟิลิปโช Team Manager of Global Business Department APEX เดินทางมามอบโล่เกียรติคุณแก่ APEX Medical Center เพื่อเป็นการแสดงความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม ด้านความงาม และได้นักแสดงผู้จัดอย่างคุณดี้ปัทมาปานทองกำปั้นบาซูมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในฐานะผู้ใช้บริการ APEX
แอนนะคะ แล้วก็คุณฟิลิปนะคะ ฟิลิปโชนะคะ จากบริษัทเจซิสค่ะนำเข้าในส่วนของตัวเครื่อง Linear Z ในวันนี้ที่มา present ใน APEX Clinic ค่ะ ส่วนของเครื่องนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยกกระชับใบหน้านะคะ ที่ไม่ใช่แค่การยกกระชับใบหน้าอีกต่อไปค่ะ เราจะสามารถเติมเต็มในส่วนของตัว Fat Control นะคะ รวมถึง Skin Rejuvenate Tightening Brightening ทั่วหน้านะคะทำให้คนไข้นะคะ นอกจากยกกระชับแล้วนะคะ ยังสวยมี volumetric นะคะ จะช่วยในเรื่องของตัว lifting นะคะ แล้วก็ tightening ค่ะ นอกจากนั้นแล้วจะมีในส่วนของนวัตกรรมตัว Linear นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นนวัตกรรม True Linear นะคะ ที่จะเกิด bulk heating นะคะ หรือก้อนความร้อนตรงนี้เองนะคะ ที่จะส่งผ่านเข้าถึงตัวชั้นผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ melt fat นั่นเองนะคะ หรือการสลายไขมัน รวมถึงในส่วนของการเติมเต็มคอลลาเจนนะคะ แล้วก็อีลาสตินนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังสุดเป็นนวัตกรรมสุดใหม่นะคะ ของเครื่องนี้นั่นก็คือการทำ Fat Control ในการเติมเต็มในส่วนของ Fat Layer นั่นเองค่ะ
ค่ะตัว Linear Z นะคะก็คือเป็นนวัตกรรมที่เน้นยกกระชับนะคะแล้วก็เพิ่มเติมคือสามารถที่จะเพิ่มไขมันในชั้นผิวด้านบนด้วยฉะนั้นผลที่ได้น่ะจะทำให้หน้าเรายกกระชับและดูผิวเนี่ยอิ่มฟูนะคะฉะนั้นจึงตอบโจทย์กับคนไข้ทุกคนรวมถึงคนไข้ที่อยากยกกระชับอยากเติม volume ให้หน้าโดยที่ต้องไม่มีเวลาพักฟื้นใช้หน้าได้เลยนะคะแล้วก็เจ็บน้อยนะคะเห็นผลได้ดีเห็นผลได้เร็วค่ะ จริงๆคือในตัวเครื่องเนี้ยค่ะมีหลายโหมดจึงสามารถที่จะช่วยเรื่องการสร้างคอลลาเจนในชั้นทุกชั้นผิวของผิวเลยฉะนั้นผิวด้านบนอย่างเรื่องรูขุมขนริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะคะฉะนั้นมันไม่ได้แค่ได้เรื่องยกกระชับอย่างเดียวไม่ได้แค่เรื่อง volume ด้วยคือได้เรื่องของผิวใสผิวที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ริ้วรอยเรียบเนียนความเรียบเนียนเนี่ยก็ได้ด้วยในการทำครั้งเดียวกัน
สำหรับนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ เนื่องจากนวัตกรรมใหม่เราขึ้นชื่ออยู่แล้วทางด้านนวัตกรรม เรามี APEX เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เราจึงเลือกหาสิ่งที่ดีที่สุดที่อัปเดตที่สุดมาให้กับคนไข้ค่ะ ก็นวัตกรรมนี้ค่ะ เราสามารถเห็นผลได้ทันที วันรุ่งขึ้นคนไข้สามารถใช้หน้าได้ แล้วยังสามารถช่วยแม้กระทั่งเรื่องรอยแดง หรือพวกฝ้าเส้นเลือดอะค่ะที่ตื้นๆเราสามารถช่วยได้เหมือนกันค่ะสำหรับว่าเรื่องการยกกระชับเนี่ยมีทุกวันแล้วก็วันละหลายเคสอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกหนึ่งที่สามารถให้คนไข้ได้ค่ะ
วันนี้ครับจะลองใช้ดูครับผมแต่ว่าเครื่องทั้งหมดที่ APEX ผมว่า ผมน่าจะลองมาหมดเกือบทุกเครื่องแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ได้ผลดีฮะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาของผู้ชายที่กลัวกันอยู่ที่ไม่กล้าเข้าสถาบันเสริมความงามคือกลัวเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยทนเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยฮะแต่ถ้ามีนวัตกรรมตัวใหม่มาที่ทำแล้วไม่เจ็บเนี่ยผมว่าผู้ชายจะเข้า APEX เยอะขึ้น
ปัญหาของพี่ก็คือเรื่องของความบางของหน้านะคะแล้วก็ไขชั้นของไขมันมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเครื่องนี้มันจะตอบโจทย์ดีมากๆแล้วก็คือประเด็นก็คือเป็นคนที่ทำงานเกือบทุกวันฉะนั้นเวลาที่จะพักหน้ายาวๆมันจะไม่มีแล้วเครื่องนี้ค่ะก็จะตอบโจทย์ดี้เป็นอย่างมากว่าดี้ทำเสร็จแล้วดี้สามารถไปถ่ายละครต่อได้เลย
อยากจะ แนะนำทุกท่านนะคะที่สนใจอยากยกกระชับนะคะ จริงๆไม่ต้องรอให้เรารู้สึกว่าตัวเรา aging มากนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ เทคโนโลยีในปัจจุบันนี้มันสามารถจะแก้ไขปัญหาได้ทุกๆอย่างนะคะ ที่ APEX เราเนี่ยมีเทคโนโลยีเยอะแล้วก็ทันสมัยปลอดภัยนะคะ ฉะนั้นกังวลใจในเรื่องไหนก็สามารถที่จะแวะมาปรึกษากันได้เลย แล้วก็ Linear Z เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการยกกระชับที่ขั้นกว่าในการที่จะเพิ่ม volume ให้กับหน้าพร้อมกับการยกกระชับไปด้วย ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่ทุกคนน่าจะได้ประโยชน์อย่างมากเลย ก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษากับแพทย์ที่ APEX ในทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะคะ อันดับหนึ่งเราคืออัปเดตตลอด แล้วก็สำคัญที่สุดของเราก็คือความปลอดภัยและความเป็นธรรมชาติ คือเราอยากให้ทุกคนดูดีในแบบของเขา แล้วก็ยังสมวัยนะคะ ดูเป็น quiet luxury นะคะ